อย่าหยอกเขา แล้วไงต่อ
เดี๋ยวผมไปเอาอุปกรณ์ดับไฟมาก่อน
อุปกรณ์ดับไฟโอเค อุปกรณ์ดับไฟ ไม่ใช่กุ๊บกิ๊บอุ๊บอิบ
เอออุ๊บอิบ
นั่นไงเห็นไหมนั่นไงมันยังจำฝังใจมันอยู่อ่ะ
เอาก็หม่ำ on stage ไง
เขาไม่ได้ชื่ออันนี้เขาชื่ออุ๊บอิบ
อุ๊บอิบใช่ไหม
กุ๊กกิ๊กไม่ใช่กุ๊กกิ๊กอ่ะ
กุ๊กกิ๊กอยู่สกล
โอ้ยที่ไม่กล้าพูดมันไปพูดแล้วนะ
อ่ะ
ดูอุปกรณ์ของผม
ดับเทียน
เดี๋ยวโอ้ย
ผมว่าต้องดูใกล้ๆครับ พี่หม่ำต้องดูใกล้ๆครับ
เดี๋ยว เนี่ย มันจะดับเหรอ มันจะดับได้เหรอ
ดูครับดูครับดูครับผม
เนี่ยยิ้มยิ้มยิ้ม
เกิมด้วย
มียิ้มด้วยอ่ะหยอกหยอก
ดูวิธีดับ
สองวิธีดับ เฮ้ย
ข้างบนยังไม่เห็นขออีกอันครับ
เดี๋ยว
แล้วเดี๋ยวจริงๆแล้วเดี๋ยวนี้หมอเก่งนะ
ครับ
อันนี้ไม่ธรรมชาติหรอกผมรู้ว่าทำมา อันนี้เราก็ไม่ธรรมชาติทำมาใช่ไหม
อันนี้ธรรมชาติล้วนๆครับธรรมชาติยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ทำ
ทำจะได้มีอะไรให้อำใช่ไหม
มันเล่นมันไม่รู้
ไอ้นี่ก็ไม่ช่วย
อันนี้ก็นิ่งนะ
อีกอัน
ดับใกล้ๆพี่หม่ำหน่อย โอ้ยโอ้โห
เออ
ชอบพัดอ่ะ
พี่เท่งยังไม่เห็นน่ะพี่เท่งขอชัดๆอีกที
โอ้ยมันไม่ดูหรอกไอ้เนี่ย
ไม่ดูไฟเหรอครับ
เมียมันอยู่มันไม่ทำอะไรหรอก
แล้วพี่พันธุ์น่ะพี่พันธุ์เห็นไหมครับเมื่อกี้พี่พันธุ์เห็นไหม
เห็นแล้วครับผม
ผมพาน้องเขาไปเก็บนิดนึง
โอเคโอเคเชิญค่ะ
เหนื่อยไหมครับเหนื่อยไหมครับเหนื่อยไหมครับ